รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าแหล่งน้ำที่เราเห็นรกๆต้นไม้ครึ้มๆอย่างเนี้ย มันจะมีพลังงานซ่อนอยู่ ว่าแต่ว่ามันจะเป็นพลังงานอะไรเราไปหาคำตอบกันเลยครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ นั่นรถใครล่ะเนี่ย เอา อาจารย์กับน้องๆนักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนี่เอง แล้วนี่ขนอุปกรณ์มาซะเยอะแยะขนาดนี้ น้องๆเขาเอามาทำอะไรกันครับเนี่ย อยากรู้ซะจริงๆ
สิ่งที่ทำนี่ก็คือเขาเรียกว่าเครื่องกักเก็บก๊าซชีวภาพจากโคลนนะครับ ซึ่ง แรงบันดาลใจหรือสิ่งที่เป็นแนวคิดที่จะทำก็คือ อาจารย์นะครับได้คิดกันมาว่าเมื่อก่อนเขาเคยบอกว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยลงไปย่ำในโคลนแล้วมีฟองอากาศขึ้นมา แล้วเขาบอกว่าจุดไฟติดด้วยครับซึ่งพวกผมก็มานั่งคิดกันว่าแล้วมันจะจุดติดจริงไหมถ้ามันจุดติดได้มันน่าจะนำเอามาทำเป็นประโยชน์ได้ ก็เลยคิดสร้างเครื่องตัวนี้ขึ้นมา
แหมสังเกตง่ายๆนะครับ ถ้าเห็นรอบๆบ่อน้ำคูน้ำมีต้นไม้และพืชหญ้าปกคลุมอยู่เต็มพื้นที่ ใบไม้กิ่งไม้ก็จะร่วงหล่นลงมาทับถมกันอยู่ค่อนข้างสูง แสดงว่าแหล่งน้ำนั้นมีปริมาณของก๊าซหนาแน่น ที่นี่แหละครับ เหมาะที่จะลงไปเก็บก๊าซ แต่เอ๊ะ จะเริ่มทำยังไงก่อนล่ะครับ
ง่ายๆ ครับพอลงไปปุ๊บก็เราก็จะทำการ ให้ถังมันจมน้ำเพื่อให้อากาศ อยู่ที่อยู่ภายในถังนั้นออก จากนั้นเราก็จับกัน2คนหันหน้าคู่กัน จากนั้นเราก็ทำการกระตุ้นโดยการย่ำเพื่อให้ก๊าซมันลอยเข้ามาในตัวถัง พอก๊าซเข้าไปแทนที่น้ำน้ำก็จะดันออก พอก๊าซได้ปริมาณที่มันมากพอสมควรถังก็จะลอยตัวขึ้น เราก็ทำการเปิดวาล์วเพื่อปล่อยให้ตัวก๊าซวิ่งเข้าสู่ตัวลูกบอล จนมันเต็มลูกบอลนะครับก็เสร็จ
ระยะเวลาในการเก็บมันขึ้นอยู่กับว่าความหนาแน่นของมันด้วยครับ ถ้ามันเยอะมันก็เก็บไว
โอ้โห ได้ก๊าซมาเต็มลูกบอลเลยนะครับ ก๊าซที่ได้มานั้นก็นำมาทำอาหารได้เลย เห็นไหมครับว่าวิธีการง่ายๆแค่นี้ก็สามารถผลิตพลังงานทดแทนขึ้นมาได้
ในปัญหาปัจจุบันก็คือพลังงานเราค่อนข้างที่จะหมดไปกับน้ำมัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีแนวคิดที่จะทำพลังงานทดแทน ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะเอามาทดแทนน้ำมันได้ ในอนาคตเราก็กำลังจะพัฒนาให้มันให้นักศึกษาไม่ต้องลงไป นะครับ มีตัวกระตุ้นอยู่ข้างบนก็ซึ่งเราก็กำลังดำเนินงานอยู่ ในปัจจุบันนี้ครับผม
เป็นความคิดที่ดีเลยครับอาจารย์ ต่อไปเราก็จะมีพลังงานที่สามารถหาได้ตามหนองคลองบึงแล้วสิเนี่ย และถ้าหากมีการขยายความรู้ออกไปตามชุมชนต่างๆ ก็เท่ากับส่งเสริมให้เกิดการผลิตพลังงานไว้ใช้เองได้ด้วยล่ะครับ
จะเห็นว่าพลังงานนั้นมีอยู่รอบตัวเรา ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรู้จักค้นหานำมาใช้ประโยชน์กันอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือการรู้จักใช้พลังงานนั้นให้เต็มประสิทธิภาพอีกด้วยครับ
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.